พูดถึงคนชื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ย
อืม
คุยกับคน20คนก็ได้20แบบคือชีวิตเขาเนี่ยมันยืนยาวมากแล้วก็เต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆมากแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่คิดว่าน่าสนใจคือการถอดรหัสจิตใจเขาครับมันต้องมีเหตุดิครับก็เลยมองว่าเหตุแห่งความเกลียดชังและการสร้างเรื่องซึ่งสำคัญนะฮะ
อา อา
ไอตัวคนเดียวเกลียดไม่ว่า ไอ้กลุ่มคนเกลียดไม่เป็นไรแต่สามารถสร้างเรื่องให้คนในประเทศเนี่ยสามารถอุปทานพร้อมกันได้ว่าเราไม่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าการเราเฮสขึ้นมามันเร้ามาจากอะไร
อืม
Liechtenstein, Luxemburg, Polen, Ungarn, Rumänien.
ทำไมคนถึงเชื่อในตัวฮิตเลอร์เพราะการพูดเพราะ propaganda หรือเพราะ character เขาหรือเพราะอะไร
อันนี้ต้องมาถอดรหัสร่วมกับมิวแล้วล่ะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่อเมริกาครับมิว บางคนงงเกี่ยวอะไรวะต้องไม่ลืมว่าอเมริกาคือประเทศที่เป็นลูกค้ารายใหญ่และเป็นแหล่งเงินกู้สำคัญของเยอรมัน
อืม
1929 เกิดอะไรขึ้นครับ Great Depression
อืม
ฟองสบู่แตกที่ Wall Street ฟองสบู่แตกปั๊บอเมริกาบอกเฮ้ยชิบหายแล้วเอาไงวะ
อืม
เงินไม่มีซื้อของจากเยอรมันน้อยลง
อืม
เศรษฐกิจเยอรมันกลับมาตกต่ำเป็นครั้งที่2ในรอบ10กว่าปี
อืม
คนเยอรมันเริ่มคิดละ ไหนว่าประชาธิปไตยไวมาช่วยเราไง คุณช่วยเราไม่ได้เลย
อืม
เริ่มละเราลองมาจินตนาการเวลาเศรษฐกิจตกต่ำอะ
ค่ะ
ทุกคนหันมองละ
คนก็เริ่มมองหาความหวังมองหาทางออกใหม่ๆอื่นๆ
ใหม่โอ้ชอบคำนี้ใหม่ๆอื่นๆปรากฏว่ามาเจอไอ้หมอนี่เข้าไป
อยากเปลี่ยน
มาละ
อืม
ไปดูภาพนะครับ มีคนถ่ายคือสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีภาพเคลื่อนไหวเยอะ ลีลาฮิตเลอร์
อืม
รวมกับสิ่งที่มันตอบโจทย์ใช้คำนี้ ลูเดนดอฟใช้คำว่าฮิตเลอร์แม่งเหมือนตัวตลกนะครับ และบอกว่าท่าทางเขา very comical คือแม่งเหมือนการ์ตูนไปดูท่า action แม่งเยอะมาก
ใช่เขาจะมีท่าเยอะอะเวลาเขาปราศรัยเขาพูดอะ
จะโอ้ คือมันเป็น action ซึ่งในช่วงที่คนเนี่ยมองเขาเป็นตัวตลก แต่พอสถานการณ์ปี
อืม
1929 ปั๊บเฮ้ยไอหมอนี่คือความหวัง
อืม อืม
เพราะต้องไม่ลืมว่าเรื่องแบบเดียวกันเลยต่างสถานการณ์กันครั้งหนึ่งตัวเองเคยซื้อขายของ เศรษฐกิจแย่ลงเศรษฐกิจแย่ปั๊บ ไอหมอนี่มาปราศัยเฮ้ยทางออกไม่ใช่ไวมารีพับลิก ทางออกคือทางอื่น
อืม
เริ่มต้นละที่น่ากลัวก็คือ รู้ไหมทำไมให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ดูสิเพื่อนบ้านยิวของคุณน่ะ
อืม
ทำไมเขายังใส่ เสื้อขนสัตว์ ลูกเมียเขากินดีอยู่ดี ใส่เพชร ตัวเขาใส่นาฬิกา
อืม
ตัวเขาดูร่ำรวย ลูกๆเขามีการศึกษาเรียนหนังสือดี พอพวกมันนะสู่พวกเราไงล่ะ
อืมงั้นก็เหมือนกับฝังความเกลียดชังให้กับความคิดของคนในประเทศด้วย
ไปทีละน้อย
ค่อยๆฝังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือพอดีว่าจุดพลิกผันนะครับมิวคือเราลองจินตนาการดูนะ เวลาเกิดเศรษฐกิจตกต่ำปั๊บเนี่ย
อืม
อารมณ์เราแปรปรวนไหม
อืม
ทุกคนแปรปรวนทำยังไงดีอะฮิตเลอร์มาถึง เราจะเริ่มต้นเศรษฐกิจเราต้องดีขึ้น ทุกอย่างเราต้องดีขึ้น แต่เราต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง
อืม
เริ่มต้นละ เลยกลายเป็นสิ่งที่ว่าคะแนนนิยมครับ เลือกตั้ง 1930 เพิ่มขึ้นเป็น 18% จากนั้น
อื ม
1932 กลายเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงเยอะที่สุด กลายเป็นว่าทุกอย่าง roll out
ค่ะ
เจ้าตัวไปปราศัยทุกคนเห็นละ ใช่ ดูดิเพื่อนบ้านเรามันรวยอยู่เลยอ่ะนายทุนยิว
งั้นบทบาทการ Propaganda ในยุคนั้นสำคัญมากทีเนี้ยเราอยากจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องหลักการที่เขาใช้อ่ะ
ถอดรหัสมา
ถอดรหัส
decode
การโฆษณาชวนเชื่อการ Propaganda เนี่ยค่ะคือเขาโฆษณาชวนเชื่อด้วยการหาแพะรับบาป
scapegoat เขาเรียกงี้นะ
ก็คือชี้เป้าไปที่ชาวยิวถูกไหม
ถูกต้องตรงไปตรงมา
แพะรับบาปสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองก็คือความเป็นเยอรมันความเป็นชาตินิยมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้ตรงไปตรงมาเลยบอกว่าเหมือนกับแบ่งผู้ร้ายพระเอกนะ
อืม ค่ะ อา
ชัดเจนละ scapegoat ต้นเหตุ อันนี้พวกเรายิ่งใหญ่แยกพวกไปเลย
อืม เออแล้วก็เหมือนโฆษณาชวนเชื่อของเขาอะเขาก็จะมีตัวละครสำคัญ Paul Joseph Goebbels
เกเบลส์ ซึ่งก็เป็นพวกแบบทำโฆษณาชวนเชื่อ
อา
คิดเทคนิคการ feed สื่อการควบคุมสื่อเนี่ยโยเซฟเกเบลส์เป็นหลักเลยครับ
อื ม อืม วิธีการของเขาใส่ร้ายป้ายสีซ้ำๆพูดซ้ำๆเหมือนที่ดรวิทย์บอกว่ามันคือการหลอนคนในสังคม
เติมเข้าไปต่อจิ๊กซอว์ในหัวคนขอเรียกแบบนี้ดีกว่าเนาะ
อืม โจมตีเป้าหมายให้ร้ายคนนั้นๆแล้วก็พูดย้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ไหมดรวิทย์ว่าคนน่ะชอบฟังด้านลบของคนอื่นชอบฟังเรื่องไม่ดีของฝ่ายตรงกันข้าม
และอย่างฮิตเลอร์พูดแบบเร้าใจไง
อืม
จากเดิมคนยังไม่ได้มีเหตุผลเชื่อในตัวเขาเรื่อยๆ
อา
ก็เลยกลายเป็นตรงนี้ขยายผลออกมาเรื่อยๆ
อืมแบ่งแยกเป็นฝ่ายต่างๆชัดเจนแบ่งออกเป็น2ฝ่ายเหมือนกับว่า เราเป็นกลางไม่ได้แล้ว ต้องมีฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรม
เป็นแบบนั้น
แบ่งฝ่าย
คือภาษาฝรั่งเรียกว่า demonize ทำให้ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ร้ายนะครับอีกฝ่ายนึงก็จะเป็นตัวเรียกว่าธรรมะอธรรม
อา อืม อา
เป็นหลักแบบนั้น
ทีเนี้ยฝ่ายอธรรมก็คือจะกลายเป็นชาวยิวที่ถูกชี้เป้าถูกตีตรา
ณเวลานั้นถูกต้อง
ถูกตีตราณเวลานั้นทีเนี้ยมีการตั้งฉายาด้วย
อือฮึ
ตั้งฉายาเอ๊ะดรวิทย์ลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมเรื่องของการตั้งฉายาสมัยที่แบบฮิตเลอร์พยายามที่จะหลอนคนในสังคมอย่างเงี้ย
โอ้อย่างนี้ เขาไม่ได้ใช้แค่คำพูดนะครับ
อา
การวาดการ์ตูน
อ
การใช้อุปมาอุปไมย
ืม
นะครับคือบางทีเช่นคนยิวเนี่ยที่เป็นออร์โธดอกซ์
อืม
แต่งตัวไม่เหมือนกัน
อืม
เขาใช้ไม่ใช่แค่ verbal เขาใช้ visual ใช้การ์ตูนตลอดเวลา
อืม เป็นการ์ตูนล้อเลียนอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นการ์ตูนเลยแบบว่าเป็นแบบ คนยิวจะสวมใส่ชุดสีดำใช่ไหมเป็นเงาทะมึนเหมือนปีศาจ
อา อ
แบบนี้เป็นต้นโอ้เขามีหลากหลายเทคนิคมากครับ
ืม อืมแล้วคำว่า Big Lies การโกหกคำโต
ก็ตรงไปตรงมาที่สุดเลยไม่ต้องมีพื้นฐานของความเป็นจริง พูดซ้ำๆ
อยากจะให้ข้อมูลอะไรอยากจะให้คนเชื่ออะไรก็พูด
พูดไปซ้ำๆพูดไปเรื่อยอย่างเช่นนะฮะ
จริงไม่จริงไม่รู้พูดซ้ำๆๆๆอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างที่เมื่อสักครู่บอกเห็นคนที่ดูดีกว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่งก็ได้นะไม่ใช่ละ
อา อืม
พวกเนี้ยมันเอาเปรียบพวกเรา
อื
พูดทุกวันเลย
ม
ไอ้พวกเนี้ยพวกคนยิวมันผูกการ์ดอยู่ข้างหลังคนเยอรมันรู้ไหมมันทำอะไรบ้างใส่เข้าไปกลายเป็นความจริงไปเลยครับ
อืม อา สำคัญมากในยุคนั้นการเข้าควบคุมสื่อยุคนั้นมันทำได้เนาะ
โอ้โหมิวช่องทางมันจำกัดมากครับ
อืม
สื่อของรัฐคิดงี้เรามองย้อนกลับไปอ่ะ วิทยุมันจะมีกี่สถานี
อืม
โทรทัศน์ไม่ต้องพูดถึง ทีนี้ล่ะใบปลิว
อืม
เข้าไปลงพิมพ์ปิดได้ไหมปิดได้ เข้าไปสามารถทำอะไรได้หมดเลยพิมพ์ของตัวเองได้ไหมได้หมดเพราะฉะนั้นเป็นกลไกแบบเดิมๆ
อืม ค่ะ
ที่ซับซ้อนน้อยกว่าวันนี้เยอะมาก
สิ่งต่างๆเหล่าเนี้ย ยังใช้อยู่ในสังคมปัจจุบันไหม
ใช่ครับแต่ใช้ในรูปแบบที่แตกต่างและต้องแยบยลขึ้นใส่เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า
อืม อืม
เขากำลังพยายามให้เราเชื่ออะไรอยู่
อื
เพราะอัลกอริทึมมันฟีดเข้ามา
มันแฝงเข้ามาในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราโดยเราไม่รู้ตัวเลย
น่ากลัวตรงนั้นนะครับโดยเราไม่รู้ว่ามาจากไหน ใส่เข้ามาบ่อยๆรูปแบบแตกต่างไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ reference รูปแบบของการทำ
อืม
keyword hashtag น่ากลัวกว่านี้เพราะท้ายที่สุดครับ
อืม
บางคนพูดว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ต้องบอกนะครับว่า ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนมนุษย์ยังมีลักษณะเหมือนเดิมนะครับโลภโกรธหลงอีโก้
อืม
ใช้อารมณ์ถึงเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นยุคเดิมเลยยุคหิน ยุคปัจจุบันยุคดิจิทัลยุคต่อไปยุค AI คิดว่ามนุษย์เปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนหรอกความเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
นั่นแหละครับ